เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะก็ยังคงเดินหน้าต่อเนื่องนะคะแล้วก็เครื่องมือ MACD กลับมาส่งสัญญาณซื้อได้แล้วนะคะวันนี้ก็น่าจะได้เห็นการทดสอบไฮเดิมบริเวณ 1315 จุดนะคะ แล้วก็น่าจะยิ่งคงมีความผันผวนมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแนวรับนะคะเราก็ยังมองไว้ที่ ช่วงสั้นนะคะ EMA 5 วันอยู่ที่ 1298 จุดนะคะซึ่งต่ำกว่านี้ก็ถือเป็นจุดถอยด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดัชนีเริ่มเหวี่ยงตัวขึ้นห่างจากเส้นค่าเฉลี่ยมากเกินไปนะคะก็ควรจะระวังการปรับฐานเอาไว้บ้างนะคะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว AP นะคะจะเห็นการยืนสร้างฐานบน EMA 75 วันเนี่ยมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะแล้วก็เมื่อวานราคาเริ่มดีดตัวขึ้นมาพร้อมมีสัญญาณซื้อจาก MACD นะคะก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นทดสอบแนวต้าน9.10 บาทแล้วก็9.40 บาทสตางค์ได้ตามลำดับนะคะแนวรับจะอยู่ที่8.65 บาท cut loss ที่8.50 บาท ถัดมาเป็น BJC นะคะจะเห็นว่าราคาเนี่ยไหลลงอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเครื่องมือ Modified Stochastic เนี่ย Oversold มานานพอสมควรแล้วนะคะแล้วก็ เมื่อวานนี้เริ่มกลับมาให้สัญญาณซื้ออีกครั้งนะคะก็คิดว่าราคาของ BJC เนี่ย น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะต่อจากนี้ไปก็น่าจะ rebound ขึ้นมาได้นะคะแนวต้านแรกจะอยู่ที่60 บาทรับ56แล้วก็ cut loss ที่54.50 บาท ถัดมาเป็น UMI นะคะตัวนี้เนี่ยสร้างฐานบริเวณ7.50 บาทบวกลบเล็กน้อยมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็เริ่มเดินหน้าขึ้นนะคะดูแล้วฐานราคาตรงบริเวณนี้ก็น่าจะมั่นคงดีนะคะเราก็มองแนวรับไว้ ที่ขยับขึ้นมาเป็น7.75 บาทนะคะต้านจะอยู่ที่8.15 บาทถึง8.25 บาทนะคะก็คือแถวแถว high ที่ผ่านมาแล้วก็ cut loss ที่7.60 บาท ตัวสุดท้ายจะเป็นไทยฟิล์มนะคะ TFI จะเห็นว่าราคาเนี่ยค่อยๆขึ้นมาช้าๆเป็น sideway up นะคะก็คือยก low ขึ้นมาได้โดยตลอดสุดท้ายเนี่ยนะคะเมื่อวานก็กลับมายืนเหนือ EMA 25 ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะเครื่องมือเนี่ยกลับมาให้สัญญาณซื้อได้แล้วนะคะไทยฟิล์มก็จะมีแนวรับที่2บาท6สตางค์แนวต้าน2.26 บาทแล้วก็ cut loss 2บาทค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ